สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนไปบิ๊กซีมามื้อนี้ ไปซ่อมโทรศัพท์มา ป้าเดือนก็เลยได้ไก่มา ได้ไก่มากับหน่อไม้ส้มที่ป้าเดือนซื้อมาไว้ตู้เย็นแต่ก่อนนี่ ป้าเดือนก็เลยเอามาแกงเนาะค่ะเนาะ ใส่มะเขือพวงนำเด้อพี่น้องเด้อ แกงธรรมดา แกงอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ใส่มะเขือพวงนำ เขือพวงป้าเดือนก็เก็บมาจากนี่ล่ะ ใบมะกรูด ป้าเดือนก็เก็บมาจากนี่ล่ะ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ บ่ได้กินโดนแล้วก็เลยคิดอยากก็เลยแกงมื้อนี้ แกงไก่ ตอนไก่งามๆ พู้นน่ะ พู้นพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ แกงหน่อไม้ใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ แกงแบบอีสานบ้านเฮา แกงแซ่บๆ ตำพริกธรรมดาเฮาใส่เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนใส่พริกบ่หลายดอก ป้าเดือนใส่พริกหน่วยเดียว พอให้มันมีรสชาติซื่อๆ ป้าเดือนก็คั่วไก่ รวนไก่ให้มันสุกซะก่อนเนาะค่ะเนาะ รวนไก่ใส่พริก ใส่ตะไคร้ ใส่หอมซะก่อน จั่งค่อยเอาหน่อไม้ส้มใส่ คั่วให้มันแห้งแล้วป้าเดือนจั่งค่อยปรุงเรียบร้อย จั่งค่อยเอาน้ำลงไปเนาะค่ะเนาะ น้ำซุปลงไป พี่น้อง ตอนไก่มันตาแซ่บ ตาแซ่บมื้อนี้ มื้อนี้อากาศร้อนร้อน หว่างก่อนหน้านั้นก็ฝนตกริน ป้าเดือนเก็บผ้าเข้าฮ่มแล้ว ฝนตกรินปอแปะปอแปะอยู่เนาะค่ะเนาะ แกงไก่กินกับข้าวสวย บ่ได้ใส่แกงกะทิคือเพิ่นดอก แกงอีสานบ้านเฮากินเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนไปซื้อไก่มาจากบิ๊กซี โทรศัพท์ก็จักเป็นหยังเป็นดู๋ดู๋พี่น้องเอ้ย จักเป็นอิหยัง เป็นได้เป็นดีจนว่าป้าเดือนบ่ได้นั่น สามมื้อติดๆ โทรศัพท์ป้าเดือนบ่ดี เข้าเบิ่งยูทูบก็บ่ได้ เข้าเบิ่งยูทูบอันนั้นอิหยังล่ะ ยูทูบดอท อันนั้นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นอิหยังนะ ป้าเดือนก็เอิ้นบ่ถูกเนาะ เดสก์ท็อป เข้ายากยาก ไปเฮ็ดสามเที่ย สั่วเจ้าของร้าน สั่วร้านทรูเพิ่นสิเฮ็ดให้แล้ว เบิ่งเด้อ มื้อนี้ มื้อวานนี้ป้าเดือนไปเบิ่ง เขาเจ้าเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ พอป้าเดือนสิมาขึ้นไลฟ์สด ไปจิ้มซื่อๆ แหม จั่งใดจั่งค่อยเฮ็ดเข้าบ่ได้เลย ป้าเดือนก็รอจนเช้าจั่งค่อยไปหา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วจั่งค่อยให้ไปให้ร้านเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ ป้าเดือนก็เลยไปบิ๊กซีอีกรอบหนึ่ง เป็นรอบที่สาม ไปเฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่ป้าเดือนก็ขัดพื้นนะ ขาวแล้วเห็นบ่ รถเขามาประกาศขายไม้กวาด พุ้นเบิ่งท้องฟ้า แดดแจ่มแจ่มพี่น้องเอ้ย นี่ป้าเดือนเฮ็ดอันน้ำมันนี่ไว้ใส่อัน เบิ่งพี่น้อง ป้าเดือนต้มน้ำมัน อันนี้ใบสะเดาเด้อค่ะเด้อ ปนกันกับน้ำข้าวม่า มันเลยออกเป็นสีแดงๆ จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิเอาไว้ถ้าไปฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงเด้อค่ะเด้อ นี่ป้าเดือนเฮ็ดไว้แล้ว เดือนเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย อันหนูมากัดอันนี้ของป้าเดือนมุ่นเบิดเลย นี่ป้าเดือนเฮ็ดไว้ อันนี้บ่ทันแดง อันนี้แดงแล้ว อันนี้บ่ทันแดงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็แดง นี่แดงแล้ว ป้าเดือนต้มไว้ เอาไว้ไปฆ่ามด ฆ่ามดฆ่าเพลี้ยเด้อค่ะเด้อ มีน้ำมันนั่นนำ น้ำขี้เถ้านำ ป้าเดือนใส่นำกัน ป้าเดือนใส่น้ำขี้เถ้าแล้วก็น้ำมันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ น้ำสะเดา น้ำต้มผักธรรมดาก็ใส่ ใส่ไปนำกัน ฝนตกป้าเดือนขัดพื้น ฝนตกเปียกไอ้แยะอยู่ เดือนสิให้เบิ่งอัน แกงป้าเดือนได้แล้วล่ะ ป้าเดือนบ่มีต้นหอมใส่เนาะค่ะเนาะ ผักอีตู่ก็บ่มีใส่ มีตั้งแต่ใบอันนี้ใส่นี่ ผักอีตู่บ่มีใส่ ป้าเดือนบ่ได้ไปซื้อมา ใส่อันใบมะกรูดแทนเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังดอก กินตามมีตามเกิด ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ป้าเดือนก็บ่อันให้เบิ่งหน้าดอกมื้อนี้ บ่ทันได้อันเขียนคิ้วทาปากอยู่พี่น้องนี่ ป้าเดือนสิไปอาบน้ำซะก่อน หน้าเหี่ยย้อยปอกๆ อยู่นี่ ป้าเดือนเฮ็ดเวียกหัวแต่แล้วเนาะค่ะเนาะ เลยอันมาอันแกงไก่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ เฮ็ดคือป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บ ป้าเดือนนั่นซิมเบิ่งแล้วแซ่บคัก แกงแบบอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ใส่ไก่ ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มบ้านเฮากัน อันนี้หน่อไม้ส้มเพิ่นเฮ็ดคือจั่งแผ่นใหญ่ๆ คือของคนไทยเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาอั่นเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆ นั่นก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ซุปแซ่บ อันนี้มันซุปบ่ได้ อันนี้สำหรับแกงไทย แกงกะทิ แกงหยังไปจั่งซั้นเนาะ พอดีเขามาขาย ป้าเดือนก็เลยซื้อเอา เขาเจ้าสิฝานตอนใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะ เอาไว้แกงกะทิเนาะค่ะเนาะ อันแกงอีสานบ้านเฮา แกงใส่ไก่ ใส่หน่อไม้เป็นฝอยๆ แซ่บคัก บ่มีหน่อไม้ฝอยๆ ก็เลยเอาหน่อไม้จั่งซี้เอาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ